สวัสดีครับ พญาศักดิ์.ชาแนล มาอีกแล้วครับมื้อนี้ มาเบิ่งรถไถดันทางครับ สิแก่มันอ่อนนะฮะ เอา ไป ไป ดัน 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 โอ้ โอ้ยครับ ดันทางแก่มันครับ ดันทางแล้วแล้ว เฮาก็สิแก่มัน โอ้ เทรลเลอร์มาคันใหญ่แท้ มันสิเต็มหมดแล้วนี่ โอ้โห โห โห เทรลเลอร์มาคันใหญ่คักแท้ ไปแล้วครับ สีส้มมาแล้วครับ สีส้ม สีส้ม เอามาเบิ่งหัวมันกันครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งหัวมันใหญ่นะเพิ่น โอ้ คือลมแท้เนาะ บรรยากาศคือดีแท้เนาะ ลมเบอๆ เย็นสวยๆแท้เนาะ พนักงานเพิ่นกำลังเก็บมันอยู่ กำลังเก็บมัน โอ้ มีมันหัวใหญ่บ่น้อนี่เนาะ
แม่น แม่นแล้วหัวหน้า แม่น
โอ้ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ซั่นเพิ่นว่านี่แต่มันหัวใหญ่ๆ เพิ่น โอ้ อันนี้วินเพิ่นเนาะ เพิ่นมาเก็บหัวมัน เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาเบิ่งหัวมันใหญ่ๆก่อน หาแต่หัวใหญ่ๆ โอ้ ใหญ่ดีครับพี่น้องเพิ่น โอ้ ใหญ่ๆๆๆ ใหญ่คักอยู่ ใหญ่คักอยู่ เอา เฮ็ดทางแล้วก็สิได้แก่มันแล้วครับบัดนี้ เบิ่งกันนะ ทางนี้ โอ้ หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่อยู่ มีหัวใหญ่หัวน้อยเนาะ อันนี้ก็หัวใหญ่อยู่นี่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ แล้วหัวใหญ่ขึ้นลินขึ้นลินอยู่ หัวใหญ่ครับ เอานี่ไหมพี่น้อง โอ้โห ส่ำขาพุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ เอานี่เข้าท่า เข้าท่า หลายครับ โอ้ย ไปพุ้นละ รถไถเพิ่นกำลังเฮ็ดทางอ้อมสวนอยู่ อ้อมไฮ่อยู่ พนักงานเพิ่น พนักงานเต็มเลย พนักงาน เดี๋ยวมันขึ้นรถ โอ้ย นะครับ มัน เฮ็ดมื้อนี้ก็ประมาณ 5 ไร่นะครับเนาะ มันประมาณ 5 ไร่ พนักงานเพิ่นกำลังหาเก็บอยู่ ไคอยู่ มันบ่เน่านะครับเนาะ มันบ่เน่า ไคอยู่ หัวก็ไคอยู่ หัวใหญ่อยู่ ย่างมาทางนี้พี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆ มัน ทางนี้ก็มีแต่ป่ามันนี่พี่น้อง อ้อมแอ้มมื้อนี้มีแต่ป่ามัน มีแต่สวนมัน สวนมันเต็มเลยแถวนี้ พุ้น โชเฟอร์รถสีส้มเพิ่นก็ได้ รถเสี่ยเอก อ๋อ รถเสี่ยแขกเนาะ เสี่ยแขกเพิ่นมาขุดมันให้อาจารย์โอเล่เพิ่น ผู้เพิ่นให้เลข ไปวินก็กำลังเก็บมันอยู่นี่ เพิ่นเก็บมันมีแต่หัวใหญ่เลย เพิ่นโซ่ขึ้นว่าหั่น อ๋อ เอา มา ไปเบิ่งทางนี้บัด เบิ่งทางนี้พี่น้อง เบิ่งทางนี้ มาหัวใหญ่คักแท้นี่ก็ได้ โอ้โถ หัวมันแม่นมาใหญ่คักแท้ หัวมันใหญ่ หัวมันใหญ่พี่น้อง หัวมันใหญ่ โอ้ น้อยพุ่นล่ะครับพุ่น ติดป่า ติดป่ายางเนาะ พนักงานน้อยกำลังแล่นลอยๆ ลอยๆ อยู่ เอา ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปขึ้นมันซอยเพิ่นก่อน มื้อนี้พ่อใหญ่ศักดิ์ก็สิมาขึ้นมันซอยเพิ่น นี่นะครับเนาะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนลนี่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ หัวมันใหญ่ๆ